ไม่บายย่องไม่ลูก
ยังเลยคนยังเฮ็ดไหวแล้วบัด
ไม่บายย่องไม่ลูก บายย่องผู้แม่คนเยอะ
ถือไปยังแม่
บายย่องผู้แม่ โว้โซ่เลย
ใครแน่เราเที่ยว ใครแน่
เยอะเยอะติงเยอะติงเยอะติงเยอะไปซื้อยาสูบไปโหลดซื้อยาสูบไปเลยหนู
มีไข่บ่ มีแต่บ่ไข่ แม่น ไปซื้อแม่นะไปแม่ยังจะกินยาสูบตั้งแต่จะพันซื้อยาสูบเซเว่นกิน แบบว่าให้แม่กินนะ
เก่งนะหัวหมุนไปก่อน
กินได้อยู่ กินได้อยู่
แม่ปวดหัวเมื่อก็ยาน้ำอ้อยนั่น บัดนี้ก็เลย
ไปนอนแล้วเขาว่าเจ้า
เอาเสื้อมาจะเอาตาม
ถอดปลั๊กไหมพี่ถอดปลั๊กแล้ว
ดึงใส่แม่
ถอดปลั๊ก
ใส่แม่
ถอดปลั๊กว่าอะไรขึ้นไปแล้ว
แต่ก็ว่าได้นอนนี่คือ
จังสิล่ะ
นาน
ยกมือ
ตึง
มิดอินเลย
ตึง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 
โอ้ยถืออะไร
ตึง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 หน่อยหน่อยหน่อย
แต่แม่บ่ไปนอนนึงก็บ่ขึ้นไปก็เลยนั่งอยู่นี่มาแม่กลัวถึงไม่ไปเหมือน
หน่อยหน่อย
ซื้อจัก 30 บาท
หน่อยฟอนฟอนเบิ้ง
ป้า
เดี๋ยว
เบิ้งไอ้เจี๊ยมคนละจังหวะแล้วหน่อยหน่อยหน่อย
อ่อนนะเด้มันนี่ น้อยที่น้อยน้อยน้อย
อันฟอนเฮ็ดจังซี่
หน่อยหน่อยอันไหนฟอนกับลูก
มันน้อยแล้ว
น้อยน้อยน้อย
จวดอย่างเดียวเริ่มพักตึง
เดี๋ยวสิ
พักตึง
เดี๋ยวตื่น
เอาเปลี่ยนจังหวะก่อน
พักตึงตึงตึง
แล้วจิ้มเพื่อน
ตึงตึง
เป็นจังหวะ
น้อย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 นะคะอันนี้น้อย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 
ไม่เอาแม่แม่ไม่เอา
บ่อยากฟอนเด็กตื่นเอง
เริ่มพักตึงตึงตึง
มาจิ้มมาไปไปจิ้มมาไปเลย
โอ้ยเฮ็ดพาบาดเสียวแห้งกูเนี่ย
มา
จิ้มมาไปแล้วไปจิ้ม
มานี่